สวัสดีครับ มาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับ กับบ่าวต๋อยในช่องบ่าวต๋อยร้อยเมีย YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook แสนคม มนัสสานะครับ มื้อนี้นะครับ ก็มาพ้อกันอยู่บริเวณหลังเฮือนของบ่าวต๋อยเองครับ มื้อนี้สิมาปลูกผักขะแยงครับ นี่ผักขะแยงครับ ก็ขอสาวเริ่มเรื่องก่อนเนาะครับเนาะ เรื่องผักขะแยงนี่ ก็มันมีแนวความคิดว่าตั้งแต่ปี 2555 56 นะครับ ได้มีอันผู้บังคับบัญชาผมท่านหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามก็คือ ผอ.คุณเดช จริยธรนะครับ เพิ่นได้ให้แนวคิดว่า บักหล้าลองปลูกผักขะแยงเบิ่ง เพิ่นว่าอยู่โรงเรียน มันดีเด้ มันตัดขายได้ตลอดทั้งปีนะครับ บาดนี้ผมก็บ่ได้มีโอกาสที่จะเฮ็ดให้เพิ่นนะครับ เพราะว่าก็ได้ขยับมาทางอื่นก่อน มื้อนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะลองเฮ็ดคือเพิ่นบอกเบิ่ง มันสิเป็นคือเพิ่นว่าบ่ มันสิตัดได้ทั้งปีบ่ มันสิได้กินทั้งปีบ่นะครับ ก็เลยได้มาลองปลูกอยู่หลังเฮือนนะครับ โดยผักขะแยงที่เอามาใช้ในการปลูกนี่ก็บ่ได้ไปซื้อเม็ดเด้ครับ เป็นผักขะแยงที่เรารวบรวมมาจากทุ่งไร่ทุ่งนามาปลูก นี่ครับ บริเวณหลังเฮือนนะครับ ก็จะฮกแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ นี่เบิ่งครับ มันสิเป็นบ่อเลี้ยงกบเก่าครับ บ่อเลี้ยงกบเก่า แล้วก็เอามาปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังปลูก มื้อนี้วันที่ 17 พฤศจิกา ขออภัยครับ 18 พฤศจิกาเอามาปลูกแล้วนะครับ ก็สิปล่อยน้ำลงไป ปล่อยน้ำลงไป แล้วก็สิให้ปุ๋ยให้น้ำ คือเพิ่นเคยให้แนวคิดไว้เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็สิลองเบิ่ง แล้วก็เป็นการสร้าง เขาเรียกว่าสร้างตู้เย็นอีกหลังหนึ่งอยู่หลังเฮือนนะครับ ให้เฮาได้มีใช้กิน มีใช้มีกิน มีผู้มาขอเฮาก็ให้ไปนะครับ ก็เลยสิเฮ็ดตามเพิ่นบอกเบิ่งว่า แนวคิดที่เพิ่นให้มานั่น เฮาบ่ได้ลองเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใดนะครับ มื้อนี้ก็เลยถือเป็นโอกาสดี ก็เลยสิมาปลูกผักขะแยงนะครับ นี่ครับ มันอาจสิแก่แหน่จักหน่อย หลังจากที่ติดแล้วก็ว่าสิตัดออก แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่า มันเป็นตาคือบ่ ปลูกผักขะแยงนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าผมปลูกแบบใดนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นผักขะแยงนะครับ ที่เก็บมาจากทุ่งไร่ทุ่งนา เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว มันก็จะเริ่มแก่เริ่มออกดอกนะครับ ก็เลยเก็บรวบรวมมา เอามาปลูกเป็นแถวครับ เป็นแถวอยู่ในบ่อกบเก่า ที่เคยเลี้ยงกบหลังบ้าน เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ มันบ่ได้เลี้ยง ก็เลยเอามาปลูกเบิ่งนะครับ นี่เบิ่งครับ หลังจากปลูกแล้วก็จะปล่อยน้ำใส่นะครับ แล้วก็ให้มันติดแล้วใส่ปุ๋ยก็จะตัดใบนะครับ เป็นบริเวณหลังบ้านนะครับ หลังบ้านเป็นพื้นที่ว่างๆ เฮาก็เลยใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเนาะ นี่แหละครับ คือการปลูกผักขะแยงนะครับ ถ้าเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด สิลองเอาแนวคิดของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่เพิ่นให้มา มาใช้เบิ่งนะครับ เพื่อได้กิน เพื่อได้แจกพี่แจกน้องผู้เพิ่นอยากได้ผักขะแยงยามหน้าแล้งนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ